สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแบ่งปันในเรื่องของ ข้อมูลนะครับในส่วนหนึ่งของ Fintoch นะครับ ก็คือ วันนี้นะครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับที่จะฝากนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องเตือนกันก่อนนะครับการลงทุนมีความเสี่ยง ดังนั้นก่อนที่ท่านจะทำการลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้เข้าใจก่อนนะครับ อย่างวันนี้ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับสำหรับการเรียนรู้นะบางส่วนนะครับ โอเค วันนี้เราก็จะมาเริ่มต้นการเรียนรู้นะครับ เพื่อสำหรับคนที่ต้องการเข้าใจเนาะอันนี้เป็นพื้นฐานนะครับสำหรับท่านที่ยังไม่เคยฟังผมก็มีคลิปเก่าๆเนาะมีคลิปเดิมที่ท่านสามารถไปย้อนดูได้นะครับในช่อง Home Money นะครับในช่องนี้เนาะนะครับ ทีนี้ ในการเริ่มต้นที่เราจะเริ่มมาฝากกับ Fintoch นะครับก็คือ เราต้องโอนเงินเข้ามาก่อน โอนเงินในที่นี้ก็คือ อ่าโดยปกติทุกคนก็ต้องมีนะครับ เรียกว่าเป็นเงินฝากนะครับ เงินเงินฝาก เงินฝากของเราก็จะเป็นเงินบาทเนาะนะเงินบาทนะครับ อ่าเงินบาทของเราก็จะมีเป็น banking เนาะอ่าทุกคนผมเชื่อว่าทุกคนก็จะมี banking นะครับของส่วนตัวอยู่แล้วนะครับที่ในมือถือของเรานะครับ เราก็ต้องโอนนะโอนมาที่ไหนครับ โอนเขาเรียกว่าไปโอนเพื่อที่จะทำการ ซื้อนะซื้อเหรียญนะครับเหรียญ ที่เราจะทำการมาฝาก ใน Fintoch นะครับคือ ยู เอส ดี ที เราจะซื้อที่ไหนนะครับ ก็จะซื้อที่ในส่วนของสตังโป อันนี้สตังโปก็คือเป็น เป็นกระดานของไทยนะครับ กระดานเทรดของไทยนะครับ หรือจะซื้อที่ Bitkub นะ Bitkub ก็ได้นะครับ อันนี้ของไทยนะสองส่วนนี้คือของไทยนะครับ ที่อยู่ในการดูแลของกลตเนาะอ่าของไทยนะครับ นะฮะ ทีนี้อีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นของต่างประเทศก็คือ Binance นะครับ Binance ก็คือจะเป็นกระดานสากลนะครับ อ่าอันนี้ก็ ท่านสามารถที่จะไปซื้อซื้อเหรียญอะไรครับ เหรียญสำหรับ chain ที่ท่านจะทำการซื้อขาย อ่าผมแนะนำในส่วนนี้คือ chain ของ Binance นะครับ อ่า chain ของ Binance ก็คือ อ่า บี เอส ซี Scan นะครับ นะ บี เอส ซี Scan นะครับ อันนี้เป็น chain ของ Binance นะครับเราต้องซื้อเหรียญอยู่ สอง สองเหรียญนะครับ เหรียญที่หนึ่งคือเหรียญ ยู เอส ดี ที เหรียญนี้ก็คือเป็นหน่วยสำหรับที่นำมาฝากนะครับ หรือหน่วยลงทุนนั่นเองนะครับ ก็อยู่ที่ตามความต้องการที่ท่านจะซื้อเลยกัน ท่านต้องการเท่าไหร่ก็โอนเข้ามา อ่าณวันที่ผมทำคลิปก็ประมาณ สามสิบ กว่าบาทเนาะอันนี้ประมาณ สามสิบ กว่านะครับ อ่าสามสิบ กว่าบาทนะครับแล้วแต่ท่านซื้อกี่เหรียญก็แล้วแต่ท่านนะครับแต่ขั้นต่ำในการฝากที่นี่ก็คืออยู่ที่ หนึ่งร้อย ยู เอส ดี ที นะครับ อ่า ยู เอส ดี ที ดังนั้นในการฝากต้องฝากเข้ามาในส่วน ยู เอส ดี ที ก็คือถ้าลงถ้าฝากหนึ่งร้อยก็คือฝากเผื่อมาหน่อยนะครับ สักหนึ่งร้อยสองนะครับหรือถ้าเป็นพันก็ หนึ่งพันสอง อย่างนี้นะครับ อ่าเผื่อนะครับตรงส่วนท้ายก็คือเป็นเผื่อค่าธรรมเนียมนั่นเอง นะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือเหรียญ บี เอ็น บี ตัวนี้จะเป็นค่าธรรมเนียมเนาะ อ่าเป็นค่าธรรมเนียมหรือค่าฟรีค่าการตลาดของ อ่าเชน Binance ของเขานะครับก็จะซื้อประมาณอยู่ที่ผมซื้อเนาะประมาณสักหนึ่งร้อยบาทนะอันนี้หนึ่งร้อยบาท ก็จะได้กี่เหรียญก็แล้วแต่นะครับในช่วงเวลาขึ้นลงเนาะ ทีนี้เมื่อเราได้เหรียญสองเหรียญนี้แล้วนะครับอ่าสองเหรียญนี้แล้วนะครับ อ่า บี เอ็น บี เนี่ย แล้วเราก็โอนเข้ามาที่นี่นะครับ อ่าโอนมาที่นี่ โอนมาที่ wallet wallet คืออันนี้เมื่อเราโอนเข้ามา wallet ตรงนี้มันจะมาแสดงตรงนี้นะครับจะมาแสดงตรงนี้ อ่าท่านโอนมาถ้า หนึ่งพัน เหรียญ หนึ่งพันสองร้อย มันก็จะมาโชว์ตรงนี้แสดงตรงนี้นะครับ นี่คือกระเป๋ารับเหรียญ แล้วทีนี้ถ้าเราจะทำการฝากหรือว่าสร้างรายได้เราต้องทำไงต่อ เราต้อง มาที่ learning ครับมาที่ปุ่มนี้อ่าเราคลิกปุ่มนี้นะผมอธิบายตัวนี้ก่อนนะครับ พอมาคลิกปุ่มนี้ปุ๊บนะท่านก็ไปทำการจับคู่ฝากสัญญาตามระบบ พี ทู พี เนาะ เมื่อจับคู่ได้นะครับเมื่อจับคู่ได้แล้วนะครับคู่สัญญาเสร็จ ระบบเรามีกำไรให้เรานะครับกำไรก็จะวิ่งมาตรงนี้มาอยู่ตรงนี้ตรง profit นะครับ profit เนาะ กำไรก็จะมาแสดงอยู่ตรงนี้เราคลิกกันมาก็จะเห็นกำไรนะครับ เมื่อเราได้กำไรแล้วเราต้องการถอนเราก็ต้องถอนสั่งถอนจาก profit นี้ มาที่กระเป๋าตรงนี้นะมา wallet ก็จะมาแสดงอยู่ตรงหน้านี้เนาะมาแสดงตรงหน้านี้นะครับ เสร็จแล้วเมื่อเรามีกำไรตรงนี้เราก็สามารถ สั่งถอนกลับนะสั่งกลับนะ สั่งกลับมาขาย ที่ Bitkub Satang Pro Binance ได้หรือเชนอื่นนะครับที่ท่านใช้อยู่นะครับที่สามารถมีเชนของ Binance ที่สามารถได้ก็เช่นกันแล้วก็ ไปขายเหรียญ ยู เอส ดี ที นะครับเป็นเงินบาทเนาะ เป็นเงินบาทแล้วก็โอนเงินบาทเข้าบัญชีธนาคารเรานี่คือขั้นตอนนะครับนี่คือขั้นตอนเนาะ ในการที่จะมาร่วมทำธุรกรรมนะครับ ทีนี้เมื่อเรามีเหรียญแล้วเราจะทำการ ลงทุนเนาะ ให้เรามาคลิกตรง learning นะครับคลิกตรง learning อ่า เมื่อเราคลิกมาตรง Learning นะครับ ตรงนี้เนาะ ตรงนี้จะเป็นสีส้มละนะครับ แล้วการลงทุนที่นี่ก็จะมี ระบบแบบอัตโนมัติอ่าตรง fast นี่คืออัตโนมัตินะครับ ตรงนี้นะ ตรงนี้คืออัตโนมัติ ฝากขั้นต่ำเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งร้อย ยู เอส ดี ที นะครับ อ่าฝากขั้นต่ำเท่านี้นะ แต่ถ้าเรามาคลิกตรงนี้ก็จะมีคนที่ยื่นกู้ไว้นะครับ ตัวนี้เขาจะเป็นจำนวนนะ ท่านลองคลิกเข้าไปดูก็ได้ นะครับอ่าแต่ผมจะไม่คลิกเนาะ มันจะยาวไปนะครับ ผมจะให้ดูตรงนี้เนาะ เสร็จแล้วถ้าระบบผมจะอธิบายเรื่องการจับคู่นะครับ เมื่อท่านทำการฝากเนี่ย ระบบที่นี่เขาเรียกว่าระบบฝากแบบ พี ทู พี นะครับ พี ทู พี ก็คือ สัญญาจะเกิดก็ต้องมีคู่สัญญาจับกัน ก็คือ มีผู้ฝาก กับผู้กู้ สัญญา ถึงจะเกิดนะครับ หมายความว่า ถ้าผู้ฝากฝากเข้ามา หนึ่งร้อย ยู เอส ดี ที ผู้กู้ยื่นกู้ไว้ หนึ่งร้อย ยู เอส ดี ที อันนี้สัญญาสมบูรณ์ครับ อ่า สัญญาสมบูรณ์ แต่ถ้าหากว่ากรณีเราฝากเข้ามา สมมติเราฝากเข้ามา สามร้อย แต่ผู้ยื่นกู้ไว้ ห้าร้อย หรือร้อยหนึ่งสองร้อยไม่มีคนฝากสามร้อยเลย ระบบสัญคู่สัญญานี้ก็จะไม่เกิดนะครับ เหรียญนี้เหรียญที่เราฝากนี้ มันจะเด้งกลับนะครับ เด้งกลับนะเด้งกลับมาที่ไหนครับ เด้งกลับมาที่กระเป๋าเหมือนเดิม นะกลับเด้งมาที่กระเป๋าเรานะครับ อันไหนที่จับคู่ไม่ได้ก็จะเด้งกลับเข้ากระเป๋าเรา แล้วเราก็ทำการ ฝากใหม่ครับ ไปที่ Learning ใหม่ ทำการหาคู่สัญญา นะครับ ใหม่ อ่าดังนั้นในการฝากแต่ละกระเป๋าแต่ ไอ ดี เราสามารถ สร้างสัญญาหรือจับคู่สัญญาได้หลายคู่นะครับ ดังนั้นคู่ที่หนึ่งอาจจะหนึ่งร้อย บวกหนึ่งร้อยนะครับไอ้คู่ที่หนึ่งสัญญาที่หนึ่งนะครับ สัญญาที่สองอาจจะสองร้อย สองร้อยนะครับ อันนี้สัญญาที่สองนะ อ่าสัญญาที่สามอาจจะเป็นห้าร้อย ห้าร้อยนะครับ อันนี้สัญญาที่สาม คือดังนั้นในการที่เราฝากสามารถฝากได้หลายสัญญาแล้วแต่เรา นะครับ แล้วการถอนเราก็สามารถถอน ได้ครั้งละแต่ละสัญญาได้ คือถอนทุนนะครับ คือถอนทุนในการถอนนะครับ อ่าอันนี้คือในส่วนของการฝากนี่คือระบบ พี ทู พี นะครับ ทีนี้ว่า เมื่อสัญญาเกิดเรียบร้อยนะครับ เมื่อสัญญาเกิดแล้วนะครับ เรามีคู่สัญญา ถ้าอย่างกรณีแบบนี้นะ เขาเรียกว่าสัญญาจับคู่ได้ ระบบก็จะเปิดตรงนี้ขึ้นมา อันนี้เขาเรียกว่าเปิด นะ เปิดอยู่ เปิดอยู่ก็คือเขาเรียกว่า ทำการลงทุนอยู่จับคู่อยู่ อันนี้เขาว่ามีคู่สัญญา นะครับ อันนี้เปิดอยู่นะ อันนี้ก็ก็จะแจ้งว่าเจ็ด เจ็ด day คือเจ็ดวันนะครับ เจ็ดวัน เจ็ดวัน ตอนคือหนึ่งรอบสัญญา อ่า คือหนึ่งรอบสัญญานะครับ หนึ่งรอบสัญญา เจ็ดวันหนึ่งรอบสัญญา เมื่อครบ ระบบก็จะจับคู่สัญญาใหม่ให้เรา นะครับ ครบเจ็ดวัน ระบบจับคู่สัญญาใหม่ให้เรา ก็คิดให้เราเป็นแบบนี้วนไปเรื่อยๆนะครับ วนไปเรื่อยๆ แต่ทีนี้วันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการปลดล็อก ปลดล็อกคือ ในกรณี กรณีท่านไม่เคยถอน กรณีไม่ถอนเลย ไม่เคยถอนนะครับ บางคนอาจจะไม่เคยเข้ามาดูนะครับ แต่ เราฝากทิ้งไว้นะฮะ ฝากทิ้งไว้ไม่เข้ามาดูไม่ได้ครับ เพราะระบบนี้เขาบอกว่า ถ้าหากว่าวันนี้คุณฝาก หนึ่งร้อย ยู เอส ดี ที อันนี้คือเงินต้นนะครับ เงินต้น ถ้าเมื่อไหร่ก็ตาม กำไรครบนะ กำไรนี่ หนึ่งร้อย ยู เอส ดี ที อันนี้คือกำไรนะ ถ้ากำไรเท่ากับเงินต้น คืออันนี้กำไรเท่ากับเงินต้นแล้วนะครับ ระบบจะหยุดจ่ายนะครับ ผมจะอธิบายอย่างนี้ดีกว่า ระบบจะหยุดจ่าย นะครับ อ่า ไม่เอาวันละ จะวันไหนก็แล้วแต่ ถ้าระบบ จ่ายกำไรครบ หนึ่งร้อย เท่ากับเงินต้น หรือ หนึ่งพัน คุณฝากไว้ หนึ่งพัน ระบบครบ หนึ่งพัน กำไรครบ หนึ่งพัน ถ้าคุณไม่ถอนกำไรนะครับ ถ้าคุณไม่ถอนกำไรเนี่ย ระบบจะหยุดจ่าย นะครับ ถ้าไม่ถอน อ่า ไม่ถอนกำไรนะครับ ระบบจะหยุดจ่ายนะฮะ หยุดจ่าย จนกว่า นะครับ จนกว่าเราจะถอน อ่า เราบอกว่า อ่า จนกว่าเราจะถอนนะ จนกว่าเราถอนกำไร ระบบก็จะรันใหม่ รันเจ็ดวัน เมื่อเราถอนกำไรเสร็จ ระบบก็จะรันเลย รันคือจับคู่ให้เราใหม่ นะครับ จับคู่ให้เราใหม่ เจ็ดวัน ดังนั้น ตรงนี้ท่านไม่ต้องไปปิดนะครับ ไม่ต้องปิด ให้ถอนเฉพาะในส่วนกำไรออก ระบบก็จะรัน ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ แบ่งปันท่านเพียงเท่านี้นะ ถ้าสนใจก็ติดต่อข้อมูลใต้คลิปนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ